ชีวิตนักลงทุนมันเป็นอะไรที่ง่ายเพียงแต่แค่คุณต้องรู้ว่ามันใช้ยังไงลงทุนคริปโตทำกำไรด้วย เอ ไอ จำเป็นต้องรู้สักสามเรื่องนี้ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็พยายามไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนโดยใช้พวก เอ ไอ เครื่องมือต่างๆ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าภายในอีก หนึ่งถึงสอง ปีนี้มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกเยอะมาก มันจะมีคนที่มีความสามารถเข้ามาไวกว่าและเข้าไปถึงโอกาสเหล่านี้ได้ก่อน ก่อนที่คุณจะเข้าไปถึงได้อย่างเยอะมากเลย ทีนี้ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าลงทุนด้วย เอ ไอ เนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วสักพักหนึ่งใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ bot เอ่อแชร์ลูกโซ่ต่างๆที่อ้างว่า เอ ไอ ก็มีนะครับ แม้แต่หลังบ้านเพจนักลงทุนคริปโต ใน Facebook ใน YouTube ส่วนตัวผมในกลุ่ม ไลน์ มีทุกช่องทาง ที่มาในรูปแบบการหวังดีในการลงทุนให้ ล่าสุดผมก็เพิ่งมีคนที่ผมรู้จักก็โดนไปหกหลักเจ็ดหลักเหมือนกัน แต่ผมอยากบอกแบบนี้ว่าอันนั้นคือการลงทุนที่อ้าง เอ ไอ แต่จริงๆมันไม่ได้ใช้ เอ ไอ หรอก มันก็คืออ่าแชร์ลูกโซ่เนี่ย เอาเงินคนใหม่ไปให้คนเก่าซ้ำวนเป็นวัฏจักรแบบนี้ เมื่อวันหนึ่งมันเงินมันไม่พอ มันก็ล้มกันหมดนะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึง เอ ไอ ให้คุณคิดภาพตามนะ ให้คุณคิดภาพตาม เอ ไอ มันเหมือนกล่องเครื่องมือครับ ที่คุณต้องบอกว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะไปตอกตะปูนะ เอ๊ะ ฉันอยากจะไปวัดวัดมุมองศานะ ถ้าคุณเอาค้อน เอาค้อนนะ คิดถึงภาพค้อนนะ คิดถึงภาพค้อน ไปวัด ว่าตั้งฉากดีไหม <laughs> ว่าเสาของคุณตั้งฉากดีไหม มันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่ามันเบี้ยว มันเพี้ยนแน่นอนทีนี้สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ให้ได้ว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ คุณจะใช้เครื่องมือมันยังไง จะใช้เครื่องมือมันได้ถูกวิธีหรือเปล่า จะใช้เครื่องมือมันได้ตอบโจทย์หรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน ผมใช้เครื่องมือพวกเกี่ยวกับเทรด เป็น เอ ไอ bot เป็น เอ ไอ strategy ต่างๆแบบนี้ เป็นกลยุทธ์ด้วยที่คิดด้วย เอ ไอ แล้วว่าการลงทุนแบบนี้ระยะยาวผลตอบแทนมันจะได้มากเพียงพอที่ตอบโจทย์ความต้องการของเรา และความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ ดังนั้นการใช้ เอ ไอ จริงๆครับ มันคือเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เราต้องกรอกข้อมูลมันไปให้ครบถ้วน ให้เขาได้สร้างผลลัพธ์กลับมาให้เราได้อย่างเพียงพอ ผมพาไปดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของผมก่อน หนึ่งปีผ่านมา Bitcoin ราคาลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม ถ้าจากหนึ่งปีเอานี้แค่สามร้อยเท่าไหร่วะ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัน หนึ่งปีผ่านมาราคา Bitcoin ลงไปประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คำถามสำคัญคือเวลาตลาดลงแบบนี้คนทั่วไปเขาทำกำไรกันได้ไหม มันก็อาจจะมีคนทำได้ อาจจะมีคนอพอราคาลงมาอยู่ข้างล่างปุ๊บแล้วก็แตก ประเด็นสำคัญคือเนี่ยที่ผมบอกว่าตลาดขาลงมันเป็นการวัดฝีมือของนักลงทุนตัวจริง ไม่ว่าตลาดมันจะขึ้นหรือมันจะลง ตัวเราก็ต้องทำกำไรได้ ขอแอบโม้นิดนึงได้ไหม ปีที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับ อันนี้หนึ่ง year อันนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอพอร์ตมันเริ่มโตแล้ว มันเริ่มมันเริ่มโตยากแล้ว แต่ตอน peak ๆขึ้นไปถึง สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนึ่งปีล่าสุดประมาณ แปดพันหกร้อย กว่าเหรียญ นะครับ พอร์ตนี้คือไม่ได้เติมเงินเข้าไปเลย นี่แหละ เครื่องมือเหล่านี้ เครื่องมือที่เป็นพวก เอ ไอ เครื่องมือพวกกลยุทธ์การเทรด หรือว่าบอทเทรดพวกนี้เอามาช่วยเหลือพวกเราได้ ทำให้เงินเข้ากระเป๋าเราอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ก่อนจะใช้ เอ ไอ ก่อนจะใช้เครื่องมือพวกนี้จำเป็นต้องรู้ มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณต้องมีเท่าไหร่ คุณต้องรู้ปลายทางของคุณครับ ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นแบบนี้ครับ สมมุติแผนการลงทุนคุณ สิบห้า ปีจะเกษียณ สมมุตินะ เออ ตอนนี้อาจจะประมาณสัก เอ่อ สาม สามสิบห้า อ่ะ สมมุติ สามสิบห้า ไปเกษียณสัก โอ้โห สิบห้า ปีก็ยังเยอะ เอา ห้า ปีพอแล้วกัน <laughs> อยากเกษียณเร็ว เอา เอา สิบ ปีแล้วกัน สิบ ปีนะ สามสิบห้า อยากเกษียณ สี่สิบห้า อะไรแบบนี้ คุณต้องรู้ว่าเงินที่คุณจะไปถึงตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ แต่ผมไม่ได้พามา มาพาคำนวณนะ คุณต้องรู้ว่าเป้าหมายปลายทางของคุณอ่ะ คุณอยากให้มีเงินเท่าไหร่ เอาแบบไม่ได้มโนแบบพันล้าน สองพันล้าน อะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องตั้งเป้าหมายแบบเกินเอื้อมนะ เอาแบบประมาณว่า เฮ้ย คุณคิดว่าแบบนี้ประมาณนี้น่าจะมีโอกาสไปถึง ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่มีไอเดียผมมาแชร์บอกต่อให้ว่า เอ๊ะ เวลาเราคิดเราอาจจะคิดแบบไหนนะครับ เราอาจจะคิดในการทำเงินได้อยู่ประมาณ สามสี่ แบบ แบบที่หนึ่งแบบทางรอดก็คือมีแค่เพียงพอกับที่ตัวเองต้องใช้ในแต่ละเดือน เท่าเงินเดือน อันนี้คือคิดเป็น passive นะ มี passive เท่าเงินเดือนคือรอดแล้ว แบบที่สอง แบบทางเลือก ทางเลือกคือ มี add-on เงินเดือนคือเงินเดือนบวก ชีวิตดีๆ คือชีวิตเริ่มมีทางเลือก นะครับ แบบที่สามโอ้โหลายมืออ่านยากมากเลยนะครับ ก็คือแบบทางฝันนะครับ มีทางฝัน คุณฝันว่าอยากได้แบบนู้นอยากได้แบบนี้อยากมีชีวิตเพิ่มขึ้นไป ก็คือเงินที่คุณใช้ชีวิต เงินใช้ บวกความฝัน และแบบที่สี่ครับ คือมรดก อันนี้คือไอเดียให้คุณเห็นว่า passive เท่าไหร่ถึงจะพอ นะครับ มีสี่เส้นทางแบบนี้ passive มีเท่าไหร่พอ มีเท่าเงินเดือน เท่าเงินแบบชีวิตดี เท่าทางฝันที่เอาไว้ใช้นะครับ อันนี้คือผมให้คิดแบบคร่าวๆเลยนะครับ เอาดูจากภาพก้อนนี้คือเมื่อคุณสะสมขึ้นไปแล้วหลังจากชีวิตที่คุณใช้ที่เหลือเนี่ยไอ้ก้อนที่คุณเหลือเนี่ยมันจะเท่ากับเส้นทางแบบไหน นะครับ แต่ถ้าเป็นมรดกก็คือเอาก้อนนี้ให้ลูกหลานไปเลย ไม่ว่าจะเป็นทางที่หนึ่งเท่ากับใช้ชีวิตทางที่สองเท่ากับมีการชีวิตเท่ากับทางที่สามเท่ากับมีทางภาพความฝันเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ก็ passive ที่คุณจะเลือกใช้จากเงินก้อนของคุณก็จะแตกต่างกัน สมมุติว่าเราต้องการเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น สามสิบเค ต่อเดือน ต่อปีคือ สามแสนหกหมื่น ถูกต้องไหม สามแสนหกหมื่น บาท ต่อปี ถ้าคุณมีสัก สามจุดหก ล้าน นะครับ ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ คุณสามารถได้ผลตอบแทน ได้ PassiveIncome เป็นรูปแบบของทางรอดได้แล้วนะ ถูกต้องไหมทุกวันนี้คือ สามหมื่น สามหมื่น บาทเนี่ยพอเป็นทางรอดให้กับใครหลายๆคนได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าเอามาคิดจริงๆอ่ะทำผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสามล้านหกคุณมีสักสามล้านหกคุณก็สามารถได้เท่าเงินเดือนที่ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ แต่ ผมอยากบอกแบบนี้ว่า คุณสามารถกำหนดผลตอบแทนของคุณได้ มันเลยมาสู่ข้อที่สองครับ ผมชวนคุณคิดมาตรงนี้เพื่ออะไร ผมอยากบอกว่า คุณมีตัวเลขมีเป้าหมายอยู่ในหัวมันต้องทำ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณต้องมีเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้โอ้โหก้อนมันใหญ่มากเลยแล้วทำยังไงล่ะ เรามีเงินก้อนเล็กลงได้ไหมแต่ทำผลตอบแทนให้มันสูงมากขึ้น เราสามารถคิดใหม่ด้วยการที่เอาเงินทั้งก้อนของเราอะมูลค่าเล็กลงแต่ทำผลตอบแทนต่อก้อนนี้ให้มันสูงมากขึ้น ถ้าคุณมีสมมุติสิบล้านเอาเลขที่สิบล้านเป็นเส้นตรงสิบล้านนะ เส้นตรงสิบล้านแปลว่า เอาผมขอคิดเลขเป็นสิบสองล้านแล้วไหมได้ไหมมันจะได้ <laughs> ลงหารสิบสองลงตัว <laughs> ได้ไหมใช้เดือนละแสนพอพอโอเคเนาะ เออ สิบสองล้านเท่ากับได้ หนึ่งจุดสอง ล้านต่อปีอ่ะผมเขียนใหม่ก่อน สิบสองล้านบาท สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับกี่เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อ ต่อปี อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อปีแปลว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาท ถูกต้องไหม เนี่ยใช้ประหยัดประหยัดพออยู่ได้เนอะเดือนละ หนึ่งแสน บาท แต่นี่คิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รู้อะไรไหม คุณสามารถกำหนดผลตอบแทน ต่อปีของคุณเองได้ อ่ะ ให้คุณเห็นนิดนึง นะอันนี้ผมเปิดมาสองเดือน ผลตอบแทนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิ่งที่ผมจะบอกคือผมกำหนดขั้นต่ำผลตอบแทนครับ ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ อันนี้คือ worst case กำหนด เอ พี วาย ขั้นต่ำที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปลว่าอะไร คุณเปลี่ยนโจทย์ใหม่ครับ เปลี่ยนโจทย์กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เงิน หนึ่งจุดสอง ล้านจำเป็นต้องมีไหม ไม่จำเป็น เหลือ หก ล้านพอ หก ล้านคุณก็มี หนึ่งแสน บาทต่อเดือนได้แล้ว เก็ตภาพไหม ได้ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยเข้ามาสู่ข้อที่สองครับที่ผมอยากบอก พอคุณรู้เป้าหมายในข้อหนึ่งแล้ว คุณรู้แล้วปลายทางของคุณจะเอาอะไร คุณปลายทางที่คุณต้องการคืออะไร เสร็จแล้วคือคุณจำเป็นต้องรู้ต่อครับ ข้อที่สอง คุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำขนาดไหน รู้ว่าต้องมีเท่าไหร่ แล้วรู้ว่าคุณต้องทำขนาดไหน คุณถึงจะได้ผลลัพธ์ พอเก็ตภาพไหม ตอนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เออ มันเป็นค่าเฉลี่ยกลางทั่วๆไปที่คนอื่นที่คนธรรมดาทำ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุน full time อยู่แล้วอะ คุณจะคาดหวังแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหรอ ไม่มีทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำได้อยู่แล้ว ยิ่งมีคนช่วยแนะนำเราบอกเราว่ามันเป็นเส้นทางไหนด้วย มัน มันบอกมันได้อยู่แล้วว่าควรจะทำตรงไหน คุณรู้เลยว่าจากที่คุณทำ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้ เพราะคุณพอคุณรู้แล้วว่าต้องทำขนาดไหนเนี่ยมันง่ายมากขึ้นว่า เอ๊ะ อย่างนั้นเราก็แค่เปลี่ยนโจทย์ตรงนี้ที่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ แล้วมันปรับได้ง่ายมากเลย ให้ เอ ไอ เป็นคนช่วยคัดสรรให้มาว่าจริงๆแล้วเราจะเอาไปลงกับกลยุทธ์แบบไหน แบบไหนที่ตอบโจทย์เราล่ะ เราตั้งเงื่อนไขขึ้นมาสิ แต่ทีนี้มันจะมาสู่ข้อที่สามครับ รู้ว่าทำขนาดไหน แล้วคุณตั้งไปเลย ได้ให้ผลตอบแทนปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ได้แต่ความเสี่ยงมันสูงมากไง ความเสี่ยงมันสูงมาก มากจนเกินไป มากจนบางทีคุณไม่รู้ว่า limit ที่ เอ ไอ มันทำได้จริงๆมันอยู่ตรงไหน มันเลยคุณจำเป็นต้องมารู้ว่าจริงๆแล้วคุณมีตัวช่วยอะไรบ้าง ตัวช่วยอย่างที่หนึ่ง มีใครแนะนำคุณไหมว่าเครื่องมือนั้นมันใช้ยังไง เวลาคุณไปเจอเครื่องมือต่างๆ เวลาคุณไปคิดไปเห็นเครื่องมือต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณคืออะไร โอ้โห ผลตอบแทน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น่าสนใจมาก อยากกระโดดเข้าไปซื้อ เข้าไปเอาเงินมีล้านใส่ล้านเลย วันรุ่งขึ้นมาติดดอย ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากบอกคืออะไร ตัวช่วยที่คุณมีอ่ะ คุณจำเป็นต้องมีทั้งตัวช่วยทั้งเครื่องมือ และคนที่แนะนำการใช้เครื่องมือ มีเครื่องมือเปล่าๆ แต่ไม่มีการวิเคราะห์วิจัยว่าเครื่องมือนั้นมันดียังไง ไม่มีการนั่งพูดคุยนั่งดู discuss กันว่าจริงๆแล้วเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนั้นมันควรจะ action ยังไง มันควรจะใช้แบบไหนที่มันเหมาะสมที่สุด หรือมันเป็นแค่การมโน หรือเป็นแค่การตลาดของแต่ละเจ้าขึ้นมาเท่านั้นเอง นั่นคือส่วนที่เราจำเป็นจะต้องมาพูดคุยกันและต้องหาใครสักคนในการ discuss กัน ในการบอกว่าเอ๊ะปลายทางเส้นทางนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าเครื่องมือแบบนี้มันตอบโจทย์เราหรือเปล่าและเครื่องมือแต่ละเครื่องมือมันใช่วัตถุประสงค์ที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า หลักการเรามาสู่ <laughs> อย่าเชื่อเพราะว่าเขาว่ากันว่าเอออย่าเชื่อผมด้วยเพราะฉะนั้นต้องไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองด้วยตัวคุณเองจริงๆเนาะ สุดท้ายคุณจำเป็นต้องรู้ว่าตัวช่วยของคุณมีตัวไหน คุณมีทางเลือกอะไรบ้างที่จะใช้ให้ตอบโจทย์เครื่องมือเหล่านี้ คุณมีทางเลือกอะไรที่จะทำให้ผลตอบแทนไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของคุณเติบโตขึ้นเป็นแบบอื่นได้บ้าง ให้ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่ของจริงและสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามตามสิ่งที่คุณต้องการได้อาจจะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสมมุติถ้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปียอดเงินที่คุณต้องมีเท่าไหร่ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่สามล้านก็ เหลือแค่สามล้าน คุณก็สามารถทำ ผลตอบแทนเดือนละแสนได้ดังนั้นวันนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยผมอยากบอกเลยว่าเครื่องมือเหล่านี้คุณเอาไปใช้เถอะ เอาไปใช้เถอะ ดูคลิปเก่าๆของผม แล้วเอาไปทำตามก็ได้ ดูคลิปเก่าๆแล้วคุณก็เอาไปทำตามได้ผลตอบแทนเยอะแยะมากมายคนบางคนนั่งดูคลิป YouTube ผมมามามาบอกผมขอบคุณว่าเออทำนู้นได้ทำอันนี้ได้ คุณทำเถอะ เนาะ เนี่ยสิ่งเครื่องมือหลักๆที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็น Pionex ไม่ว่าจะเป็น Binance อย่างเงี้ยผมใช้เครื่องมือเหล่านี้ทั้งหมดเลยไอ้ที่ผมเอามาพูดจริงๆคือผมใช้ทั้งหมด แต่วันนี้ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มยังไงถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้มันยังไงให้มันเหมาะสมให้มันได้ผลตอบแทนดี ผมอยากชวนคุณเข้ามา ที่คุณไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูก คุณลองแต่ถูกเลยไม่จำเป็นต้องลองผิด ที่คุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะเครื่องมือนี้จะตอบโจทย์คุณยังไงที่คุณจะได้รู้ว่าคุณวางแผนออกมาเสร็จปุ๊บคุณต้องใช้ใส่ เฟืองเข้าไปกี่ตัวต้องใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่และได้ผลตอบแทนตามที่คุณต้องการ ให้ เอ ไอ ให้บอทมาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของคุณอย่างง่ายดาย ให้มันสามารถทำผลตอบแทนให้คุณได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะหลับ หรือคุณจะตื่น คุณจะเที่ยวอยู่คุณจะกินข้าวกับครอบครัวคุณจะอยู่กับลูกคุณจะเตะฟุตบอลคุณจะ ไปเที่ยวต่างประเทศให้มันทำเงินให้คุณตลอดเวลา ยกตัวอย่างให้ดู นี่คือของเก่าๆนะ สามวัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสี่วัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามวัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรว่าไป นะ สิบสองชั่วโมง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เออ สิบสองชั่วโมง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามวัน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พวกนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ห้าสิบเอ็ดวัน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ก็วางแผนระยะยาวหน่อยเนาะอ่ะอันนี้ให้ดูของเก่าๆก่อนนะ สี่สิบ วัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ วัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดขาขึ้นเป็นยังไง ตลาดขาขึ้นเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กี่วันเนี่ย อันนี้กี่วัน เก้า วัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ตลาดขาขึ้น ให้ดูปัจจุบัน ดูของปัจจุบัน นี่ที่เปิดปัจจุบันนะครับ ตอนตลาดลงเป็นไง พอตลาดขึ้น อ่า ค่อยๆบวกนะครับ ค่อยๆบวก ค่อยๆบวก นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง บวกกันไป ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ซึ่งผมจะสอนคุณทั้งหมดเลย ว่ามันทำยังไง ซึ่งผมจะบอกวิธีการทำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไอตัวทำผลตอบแทนอย่างต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรพวกนี้ทำมันให้หมดเลย เอาไปทำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือตัวช่วยล่าสุด ล่าสุดแบบล่าสุดมากๆ เพิ่งออกจากเตา ผมอยากบอกว่ามันเพิ่งออกจากเตามากๆเลยนะครับ ผมยังผมมานั่งลองมันอยู่ประมาณ สองสาม วัน ลองอยู่แบบลองผิดลองถูกลองผิดลองถูก และเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรก คุณจะไม่ได้เห็นในคลิปคนอื่นเลย เปิดเผยเป็นที่แรก อยากบอกว่ามันยังอยู่ beta version ตัวนี้เป็นไม้เด็ดมากๆ ที่การลงทุนของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วผมจะเปิดสอนให้วิธีใช้ด้วย ซึ่งอาจจะยังไม่สอนในวันนี้นะ อืม ตอนนี้เท่าเท่าที่ผมใช้มันมีกลยุทธ์ที่มันค่อนข้าง advance มากๆ แล้วทำผลตอบแทนได้เวอร์วังอลังการ อ่ะ เราไปดูกัน Pionex จี พี ที ยินดีต้อนรับเข้าสู่การลงทุนในรูปแบบใหม่ ในบรรยากาศใหม่ ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเปลี่ยนไป จากการลงทุนที่คุณจำเป็นจะต้องคิดวิเคราะห์ ตอนนี้มันจะเป็นกลยุทธ์ที่กึ่งอัตโนมัติมากๆ อัตโนมัติถึงขั้นว่าคุณสามารถให้มันออกออเดอร์แทนคุณได้เลย ให้มันสามารถตั้งซื้อและขายตามจังหวะเงื่อนไขที่คุณออกแบบกลยุทธ์ให้มันได้เลย ใครยังไม่มี Account Pionex นะครับ ไปสมัคร Account Pionex ได้ ใครยังไม่มี Account Pionex ตอนนี้เป็นเวลาที่คุณควรจะต้องสมัครแล้ว คุณควรจะต้องสมัครแล้วนะ ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า ผมเห็นแล้วผมก็อึ้งเหมือนกัน มันตั้งเป็น prompt ได้เลยบอกว่า give me grid strategy คุณอยากได้ คุณอยากให้มัน ดี ซี เอ อัตโนมัติให้ใช่ไหม อยากให้มันซื้อ ดี ซี เอ ให้ใช่ไหม กดเข้าไปคลิกหนึ่งป้าบออกมาเป็นโค้ดให้เลยครับพี่น้อง ผมเห็นครั้งแรกผมโคตรขนลุกเลย กดทีเดียวปุ๊บออกมาเป็นกลยุทธ์ เอากลยุทธ์ตรงนี้เอาไปใส่ใน Trading View และให้มันตั้ง alert ให้คุณ แล้ว alert นี้เอาไปซื้อใน Pionex ได้ทันที เนี่ยโฉมหน้าการลงทุนใหม่ สามารถเช็ค backtest ได้ว่าผลตอบแทนตอนนี้คือ สิบห้าจุดสองแปดสองหกเปอร์เซ็นต์ การใช้เครื่องมือนี้ได้ผลตอบแทนประมาณ สิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือโฉมหน้าใหม่จริงๆ ที่ผมอยากบอกว่า เฮ้ย คุณแชร์บอกต่อเพื่อนเถอะ เป็นประโยชน์มากๆ สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะ คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code แล้วไปสมัคร Pionex ด้วยนะครับ ผมจะเอาข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้มาบอก นี่เห็นไหมมีซ้ายล่าง อ่ะ ซูมให้ดู มี backtest ให้ดูด้วยซ้ำนี่ strategy return เป็นเท่านี้ บี ที ซี ถ้าถือแล้วขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ strategy return แบบนี้ ได้ผลยังไง เออ แต่แต่อย่าลืมนะ ตอนนี้ after copy strategy เขาบอกว่าอันนี้ต้องแบ่ง profit sharing กับเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมจะสอนคืออะไร ผมจะสอนให้คุณสามารถทำได้เอง ไม่จำเป็นต้องแบ่ง ไม่ต้อง subscribe กับเขาก็ได้ แล้วคุณไปทำเองได้ แล้วคุณทำกำไรให้เต็มไม้เต็มมือของคุณตามที่คุณต้องการ นั่นคือสิ่งที่ผมจะพยายามจะสอนคุณ ไปดูต่อ PionexGPT ทำอย่างอื่นอีกได้ไหมอ่ะ ผมพาไปดู um, give me channel breakout อ่ะ นี่ใส่มาปุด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  channel breakout ได้ผลตอบแทน สิบสองจุดเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไป back test เดี๋ยวผมเอาไป back test ให้ดูนะครับ เอาไป back test นะครับ copy แล้วก็ back test ใน Trading View ได้เลย คุณกด follow กดติดตามไว้เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนวิธีคุณทำแบบขั้นต่อขั้น ขั้นต่อขั้น สิ่งที่คุณต้องทำคือเอาไปใส่ใน PyScript ครับ มันออกกลยุทธ์มาให้ เราเอาเราเอากลยุทธ์นั้นไปใส่ใน PyScript ครับ Channel Breakout อ่ะ อันนี้เราใส่ให้แล้ว แล้ว add to chart มาทดสอบกันว่า add to chart แล้วเป็นไงครับ นี่ครับ มันใส่เข้าไปในชาร์ตแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย มันจะทำการซื้อขายซื้อขายว่าไปปั๊บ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  long short long short long short เปอร์เซ็นต์ profit ห้าสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ profit factor สี่อกอ่าโดยสัดส่วนแล้วเนี่ย บอกกลยุทธ์ทั้งหมดเลยว่า strategy นี้ผลตอบแทนจะเป็นยังไง หน้าที่คุณคือ ดึงข้อมูลเหล่านี้ไปเทรดสดๆ และ Pionex มันไม่ได้หยุดแค่นั้นไง มันไม่ได้หยุดแค่คอนเทนต์แค่นั้นไง มันคือเอากระบวนการผมให้ดูกระบวนการ Automate Strategy นี้ดึงจาก Trading View กลับมาเทรดซ้ำต่อได้เลย ซึ่งกระบวนการมันค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่ง มันมีกระบวนการหลายขั้นตอนอยู่นิดหนึ่ง เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ ถ้าคุณออยากรู้คอนเทนต์ตรงนี้ก็กดติดตามช่องผมไว้หรือกดแชร์บอกต่อเพื่อน วิธีใช้ เอ ไอ ในการลงทุนและทำกำไรได้อย่างยั่งยืน มันมีอีกสารพัดกลยุทธ์เลยที่ทำกำไรได้ อันนี้คือใช้กับ บี ที ซี นะ อันนี้ใช้กับ บี ที ซี ผลตอบแทนเท่าไหร่ เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เจ็ดร้อย เฮ้ย นี่มันลงทุนขนาดไหนเนี่ยเจ็ด เจ็ด เดี๋ยวนะ ตัวเลขผิดเป้า ขอดูตัวเลขหน่อยสิ Initial Capital สักพันเหรียญดิ แล้วลงทุนร้อย อ๋อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ of equity อ่ะ ลงทุนสักร้อยเหรียญอ่ะ โอเค อันนี้คือลงทุนไม้ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ตั้ง setup ให้ลงทุนไม้ละ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลตอบแทน หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันง่ายแค่นี้เองอะ มันง่ายแค่นี้เอง แล้วคุณก็เอากระบวนการนี้ไปใส่ พอไปใส่เสร็จปุ๊บ ได้ผลตอบแทนออกมา กำไร กำหนดเป้าได้กำ รู้ว่าต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ แล้วปล่อยให้ระบบทำอัตโนมัติทำเงิน ชีวิตนักลงทุนมันเป็นอะไรที่ง่าย เพียงแต่แค่คุณต้องรู้ว่ามันใช้ยังไง มันไม่มีหรอกการหาเงินยาก มีแต่การที่คุณไม่รู้ว่ามันจะหามาได้ยังไงเท่านั้นเอง ดังนั้นไอกระบวนการเครื่องมือตรงนี้มันมีวิธีคิดอยู่ด้านหลัง มันมีว่า เอ๊ะ เราจะต้องคิดยังไง ต้องเตรียมยังไง ต้องวางแผนยังไง ต้องเป็นนักกลยุทธ์ยังไง ผมอยากบอกแบบนี้ครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย มันมีส่วนที่มันไม่ใช่แค่รู้ว่าเครื่องมืออะไร แต่มันคุณจำเป็นต้องรู้ว่า เอ๊ะ คุณจะต้องวางแผนแบบไหน คุณจะต้องมีกระบวนการเครื่องมือแบบไหนอีก บอทที่ผมให้มาเนี่ย ผมกล้าการันตีว่ามันเป็นของจริงที่มันสามารถทำเงินได้เยอะมากมาย เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เปิดใช้พวกนี้อยู่ ทดลองใช้พวกนี้อยู่ และทำผิดลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกอันไหนไม่อันไหนไม่ดีผมก็เอาออกไปเรื่อยๆ จนเหลืออันที่ถูกให้คุณ คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าบอทมันดีมาก มันทำเงินได้ดีมาก มันมีกระบวนการคิดที่ดีมาก แต่ผมอยากบอกว่ามันมีจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญ จิ๊กซอว์ส่วนสำคัญคือที่แตกต่างจากคนที่เปิดบอทกับคนที่จะกลายเป็นนักลงทุน เอ ไอ มืออาชีพ ขออนุญาตนำเสนอครับ หนึ่งปีผมจะเปิดสอนคลาสนี้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ Crypto Profit Bot นะครับ หรือชื่อรุ่นนี้ครับเป็นเวอร์ชั่นคือ เอ ไอ Profit Bot คุณจะทำกำไรด้วยบอท เอ ไอ คุณจะทำกำไรด้วยบอทที่ไม่ต้องเฝ้าจอ ให้มันเทรดให้เงินคุณเข้าเพิ่มขึ้นไปอัตโนมัติ เหมาะกับใครบ้างคลาสนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินทำงานครับ ไม่ต้องไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอต้องการลงทุนความเสี่ยงต่ำ ไม่ต้องดูกราฟเป็นก็กำไรได้กำลังหาเครื่องมือให้เงินเย็นเติบโต แล้วก็ใช้คอมพื้นฐานได้ไม่จำเป็นต้องเก่ง ไอ ที คุณก็จะมีเงินเข้าตลอดแม้แต่ตอนคุณหลับ และสิ่งที่คุณจะได้รับในคลาสนี้คืออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ในคลาสนี้คืออะไร คือวิธีทำให้บอททำเงินแทนเรา เลือกบอทยังไงให้ถูกจริต ทำกำไรด้วยบอททุกสภาวะตลาดนะครับ วิธีเปิดปิดบัญชีและการซื้อขายแบบ basic ตั้งแต่จับมือทำตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ เจาะลึกกลยุทธ์ทำกำไรกับบอททั้ง สิบแปด ตัว ปูพื้นฐานเครื่องมือที่จำเป็นตั้งแต่ต้น และ Mindset การลงทุนแบบนักลงทุนระดับโลก พิเศษที่สุดคือ เอ ไอ Profit Bot Ai ทำยังไงให้มันทำกำไรให้คุณได้อัตโนมัติ ให้คุณไม่ต้องไปคลำลองผิดลองถูก ผมจะคัดแต่กลยุทธ์ที่ผมทำทดลองแล้วทดลองอีกทดลองแล้วทดลองอีกแล้วบอกคุณว่าไอ้กลยุทธ์นี้ต้องใช้แบบนี้นะ มันจะทำเงินให้คุณได้ระยะยาว ถ้ามันไม่ผิดเงื่อนไขแบบนี้นะ ถ้ามันผิดเงื่อนไขแบบนี้ให้คุณออกเลย แล้วก็ไปทำเงินกับมันทำเงินกับมัน ผมเชื่อเลย คุณเห็นผลตอบแทนแบบเมื่อกี้ การตัดสินใจของคุณไม่มันง่ายมาก มันคุ้มค่ามาก แล้วมันรวดเร็ว มันง่ายคุ้มค่าและรวดเร็วนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ในคลาสคลาสนี้ครับ เนื้อหาอัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อัดแน่นเกินกว่า สิบห้า ชั่วโมง หรือถ้ามันยังไม่ครบ ผมก็จะอัดให้มันจนครบนะครับ ออนไลน์ใน Facebook กลุ่มลับ เรียนสดพร้อมกันวันที่ แปด สิบเอ็ด สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ตั้งแต่ สองทุ่มถึง สี่ทุ่มในแต่ละวันนะครับ ดูซ้ำได้ไม่มีวันลบครับ ดูซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนได้เข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี สอบถามกับผมได้ฟรีๆนะครับ ถ้าเรียนแล้วงงก็ถามผมได้ขอให้ถามเถอะ ขอให้ถามผมเถอะ ผมจะตอบคุณทุกคำถาม ต้องบอกแบบนี้ครับว่า โอกาสเป็นของคนที่พร้อมและเร็วกว่า โอกาสเป็นของคนที่ตัดสินใจรวดเร็ว วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีทั้งหมด สิบ ที่นะครับ ถ้าอันจนอันไหนครบก่อนก็ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วจะขึ้นไปเลเวลถัดไปนะครับ ก็คือ Early Bird นะครับ สี่เก้าหกสี่ นะครับ ถ้าครบ สิบ ที่ปุ๊บก็ขึ้นไปเลเวลถัดไปเลย ก็เป็น ห้าสี่หกสี่ นะครับ ก็เป็นโหมดอยู่ใน Special นะครับ แล้วก็ถ้า Special เสร็จปุ๊บ ครบ สิบหก ที่หรือหมดเวลาปุ๊บ ก็จะเข้าไปที่ Final เลย แล้วก็คงราคานี้ไปเลยนะครับ ก็คงราคานี้ไปเลย ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจก่อนก็เลือกลงทะเบียนเลยนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจก่อนก็ลงทะเบียนเลยสำหรับนักเรียนบอทรุ่นเก่า เรามีเนื้อหาอัปเดตให้ซึ่งคุ้มค่าแน่ๆ เหมือนคุณได้เรียนคลาสใหม่ทั้งคลาสนะครับ แล้วก็ส่วนราคาพิเศษอะไรบอทที่เรียนมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ ราคาพิเศษผมก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ไปติดต่อดูนะครับ ติดต่อใน line at invest now นะครับ หรือช่องทางนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำเดิมครับ คือบอท พิมพ์คำเดิมคือบอทครับ บอทกำไร Crypto Profit Bot บอทกำไรไม่เฝ้าจอปีนี้ปีที่สอง แล้วผมเชื่อมั่นว่าตลอดทั้งปีผมเฝ้าดูและพัฒนามันมาตลอด เครื่องมือไหนที่เหมาะสมกับตรงไหน เครื่องมือไหนที่สามารถทำกำไรได้ดี เครื่องมือไหนที่จะทำให้มันเหมาะสมและตอบโจทย์คุณได้มากขึ้น ผมก็พยายามใส่ให้คุณให้เต็มที่นะครับ ดังนั้นการตัดสินใจของคุณเป็นของคุณ แต่ผลกำไรอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณเช่นเดียวกัน วันนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากบอกคือเครื่องมือมันฟรี แต่ความรู้ที่คุณจะใช้มันให้ผลตอบแทนมันได้เต็มที่ที่สุด ผมนั่งเฝ้าแกะเครื่องมือต่างๆที่นักลงทุนมืออาชีพเขาใช้มา ไม่แตกต่างกับสิ่งที่ในคลาสคลาสนี้มี ไม่ว่า Exchange จะเป็น Binance หรือ Pionex ผมแกะมาทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ว่าเครื่องมือไหนที่จะเหมาะสมกับทำ PassiveIncome ที่เติบโตระยะยาว ผมแกะมันจนกว่าจะใช้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าผมจะทำให้คุณได้คุ้มค่าที่สุด การลงเรียนการเรียนเป็นของคุณ แต่การที่หน้าที่ที่ทำให้คุณได้กำไรคือหน้าที่ผม ถ้าคุณเชื่อว่าผมสามารถทำให้คุณเติบโตได้ ยินดีแล้วเรามาเจอกันในคลาส ผมอยากบอกแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาพวกนี้ ถ้าคุณยังไม่พร้อมเรียน ถ้าคุณยังไม่มีงบ ไม่เป็นไรครับ แค่แชร์บอกต่อเพื่อนครับ ถ้าผมสามารถช่วยคุณได้ผมยินดี สุดท้ายอยากจะบอกไว้ครับ การลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก ถ้าคุณมีคำถามอะไรพิมพ์คิวตัวใหญ่ๆ แล้วถามเข้ามาในไม่ว่าจะเป็นใน คอมเมนต์นะครับ จะส่ง Super Thanks ใน YouTube จะส่งดาวใน Facebook ยินดีทั้งหมดเลยนะครับ ผมพยายามจะ ไม่ว่าทางโซเชียลมีเดียทางไหน ผมพยายามจะเอาคอนเทนต์ดีๆ มาบอกต่อคุณให้มีประโยชน์กับคุณด้วย สิ่งสำคัญผมอยากสรุปเนื้อหาให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สรุปเนื้อหาของวันนี้นะครับ คือก่อนที่คุณจะใช้ เอ ไอ คุณจำเป็นต้องรู้ สาม อย่างครับ อย่างที่หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณต้องมีเท่าไหร่ หรือเป้าหมายของคุณคืออะไร อย่างที่สองครับ คุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำลงแรงลงมือขนาดไหน ที่จะทำให้ผลลัพธ์ของคุณได้ได้ผลลัพธ์ และอย่างที่สาม คุณต้องรู้ว่าคุณมีตัวช่วยอะไรบ้าง คุณมีเครื่องมืออะไรบ้าง สามอย่างนี้เอามารวมกันครับ แล้วคุณจะได้ผลตอบแทนที่คุณตั้งใจเหลือแค่คุณตัดสินใจและลงมือทำ และทั้งสามอย่างนี้ผมเชื่อว่าใน Crypto Profit Bot จะให้คุณได้ สำหรับวันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่ง Super Thanks กันหน่อยหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ